ข้าวที่สั่งได้แล้วครับ
เป็นอะไรของมันวะ น้อง
มีอะไรป่ะครับ
กับข้าวจานเนี้ยไม่อร่อยเลยรสชาติไม่ได้เรื่อง
อ๋อ พอดี วันนี้มีพ่อครัวคนใหม่มาทำครับ น่าจะเป็นฝีมือแกแหละ
เอาไปเปลี่ยนจานใหม่ไหมผมเลยนะจานเนี้ยผมไม่กิน
ได้ครับ เรื่องมากชิบหาย
เบนซ์
ครับ
เกิดอะไรขึ้น มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ก็ลูกค้าโต๊ะนั่นสิครับ บอกว่าอาหารจานนี้ไม่อร่อยให้ไปทำจานใหม่มา
ไหนผมขอชิมหน่อย รสชาติก็ปกติดีนี่
ก็นั่นน่ะสิครับ ลูกค้ามันเรื่องมากครับ
ไม่เป็นไร งั้นให้พ่อครัวทำจานใหม่ ทำเสร็จแล้วมาให้ผมก่อน
ได้ครับ นี่ครับเขาผ่าจานใหม่ได้แล้วครับ
มา ซีนมานี่หน่อย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวซีนเอาข้าวจานเนี้ยไปเสิร์ฟลูกค้าโต๊ะนั้นหน่อยนะ
ได้ค่ะ
เบนซ์ คอยดูซีนดีๆนะ ว่าเขาบริการยังไง
อาหารคุณลูกค้าได้แล้วค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะทานให้อร่อยนะคะ
ครับ
ค่ะหากมีอะไรเพิ่มเติมเรียกดิฉันได้เลยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ
ต้องแบบนี้สิ อาหารอร่อยขึ้นเยอะเลย
เขาคงคิดว่าเป็นพ่อครัวคนเก่าทำให้กินเลยสินะ <laughs> ไม่รู้อะไรซะเลย
เบนซ์รู้ใช่ไหม ว่าคนที่ทำกับข้าวสองจานนี้คือคนคนเดียวกัน
รู้สิครับก็วันนี้มีพ่อครัวคนเดียวทำไมผมจะไม่รู้ล่ะ
แล้วเบนซ์ไม่รู้สึกแปลกใจบ้างเลยเหรอ ว่าทำไมลูกค้าถึงชอบจานที่สองมากกว่า วันนี้เบนซ์คงได้เห็นแล้วนะ ฟังพี่นะ รสชาติของอาหารสำคัญก็จริง แต่งานบริการก็สำคัญไม่แพ้กัน ถ้าเราบริการลูกค้าไม่ดี ก็ไม่แปลกที่ลูกค้าจะไม่พอใจ พี่จะให้โอกาสเบนซ์ปรับปรุงตัว อย่าให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก แต่ถ้าเบนซ์ไม่ปรับปรุงและแก้ไขตัวเอง พี่ก็คงต้องพิจารณาให้เบนซ์ออกจากงาน เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับ
ดีมาก ไปทำงานต่อ
ครับ